ไลฟ์เหรอครับ
อะไรนะคะ
สด
สัมภาษณ์ ยังยังขอรูปนี้นะคะหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสาม
อันนี้ขึ้นไลฟ์ยังอ่ะ
ได้แล้ว
ได้แล้ว
อ๋อเร็วจังเลยนะเนี่ย
เพราะว่ามีหลายกล้องมีหลาย
ไปนะอ่ะสวัสดีคร
ครับผม สัวัสดี
บ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ชื่อซีครับ
อ่ะ
เอาเราเริ่มตัวนะเนี่ยหนึ่งสองสามสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่อซีฮะ
ผมคีนครับ
เอ่อ
โอเค
วันนี้เราสองคนอยู่กับ Praew Charity
ใช่ครับ2025
ปีนี้เป็นปีที่
ครับ
สองของเรา
ปีที่สองที่มาครับผม
เป็นไงบ้างครับ
ใช่
มาครบรอบ Praew 46 ปีครับผม
นี่
อ่า
ภูมิใจว่ะ
ทำกันบ้าน
ก็
ภูมิใจเพื่อนไหมเออ
มาดี เขาเป็นอัจฉริยะอยู่ในเรื่อง
รู้สึก รู้สึกดีครับผมเพราะว่าก็ได้มาเหมือนสร้าง
ครับ
ความสุขให้ ทุกๆคน
เออ
รอบที่สองแล้วที่มา
โซ together ครับผม
เออ
ไปด้วยกันโตไปด้วยกัน
เทรนมาดีเหรอเทรนมาดีเหรอ
ทำไมเราดูภูมิใจขนาดนี้ครับ
เออค่อนข้างจะ happy ครับผม
เออ เออยังไงวันนี้มีอะไรมาฝากแฟนๆบ้างคะ
วันนี้ก็มีความน่ารักของเราสองคนมาฝากแฟนๆครับ
อืม
ไม่น่าฝนตกเลยฝนตกเลย
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ฝนตกเลยเหรอฝนตกหนักไหมครับตรงนี้
ฝนตกเลย ตกหนักอยู่
โอ้แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว ฝนก็หยุดพอดีตอนพวกเราโชว์
อ่าฮะ
อ่าใช่ไหม
เรียกว่าเป็นความพิเศษแน่นอนเนาะวันนี้ที่ใครๆ
ใช่ครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
รออยู่
ใช่เราอยู่
กี่เพลงคะ
วันนี้เพลงพูดได้ไหม ไม่ได้อ่า
ต้องรอก่อนต้องรอก่อน
อันนี้ไม่อยู่ในบีฟ
นิดนึง
เรียกว่าเดี๋ยว
เรียกว่าเดี๋ยวรอดูกันดีกว่าใช่เดี๋ยวรอดู
แฟนๆรอดู
ช่วงนี้เราก็เป็นสายทำบุญเหมือนกันใช่ไหมคะ
กันดีกว่า ใช่ครับ
เออใช่ครับ เมื่อเมื่อเช้าเพิ่งไปทำบุญมาเหมือนกัน
อ๋อจริงเหรอ
อ่
ใช่ใช่
เอ
า
อเรียกว่าเข้าวันเข้าวันเข้ามูกันตลอด
อ่าใช่
ใช่ครับผมเพราะอะไรเพราะอะไรมีมูเตเลิฟไง
อ่า
อ่า ตอนมันชื่อว่าอะไรนะตอนชื่ออะไรนะ
หมออะไรนะหมอดูหมอดูทักนะครับ
หมออะไรหมออะไรหมอดูอะไร เอออนุนก
อ๋อหมอดูทักครับเออ
เออครับผมใช่
เข้าเลยไหมเข้าเลย
เข้าเลยเข้าเลยครับเข้าเลย
กำลังเข้มข้นและน่ารัก
ใช่ครับกำลังเข้มข้นตอนนี้ก็คือ
อ่าใช่ใช่ใช่
EP 2แล้วอาทิตย์หน้า EP 3นะครับผม
อ่าวันจันทร์นี้เอง EP 3ละ
จากนี้ใช่
เป็นยังไงผ่านมา2 EP
เอามาสองพีสนุกไหมครับสนุกไหม
สนุกมาก
สนุก
สนุกมากผมก็ชอบมากว่าผมไม่น่าเชื่อผมเป็นคนหน้าดุในขนาดนั้นนะฮะ
ยากไหมยากไหม
ยากไหมครับ
ยากไหมก็
รู้สึกยากพอตัวเลย
ยากยากอยู่แต่ว่าเขาเกริ่นไว้ก่อนว่าตอนสามจะสนุก
ใช่สามสนุก
แน่ๆสนุกแน่
โอ้ยรีบรีบรีบ
มาก
ไม่เรียก
ตบให้พี่เลยนะ
ตอนสามสนุกแน่
ว่าสนุกขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
ๆใช่ครับเรื่องสนุกขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ใช่ถูกต้องเลยครับ
เอาจริงผมรู้สึกมันมีกิมมิคทุกตอนเลยไม่ว่าจะเป็นตอนที่หนึ่งตอนสองตอนสามตอนต่อไปเรื่อยๆมันแบบว่ามันจะมีฉากที่แบบฉากจำของผมฉากจำของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อืม
เออมีมีมเต็มเลยสิถ้างั้น
ใช่ มีเต็มเลยใช่
มีเต็มเลยมีเต็มเลย
เออเราถูกใจมีมไหนมากสุดคะ
คุณจะเออชอบซีนไหนมากสุดครับอาจจะแค่สอง EP แรกก่อนแล้วกันเนาะ no spoil no spoil
เออ
เออชอบซีนที่แบบ ชอบซีนหนึ่งที่เหมือนให้พี่อ่านออกไปทำโจทย์แล้ว
ครับ
เออพี่ชอบพี่ก็ชอบ
ทีนี้ก็ คิดโจทย์ปุ๊บแล้วพี่อ่านก็ แล้วก็ ไอ้คือตลกมาก อันนั้นผมชอบมากเพราะว่าตอนเล่นอ่ะคือตอนที่กล้องไม่ได้จับผมอ่ะแต่แพนไปหาพี่อั๋นอ่ะผมแบบยืนหัวเราะอยู่อะได้อันนั้นตลกจริงครับ
อ่า
จริงครับ
ก็เป็นอะไรที่แบบซีนนั้นก็คือฮือฮาอยู่นะที่เห็นแบบโอ้โหเต็มโซเชียลอยู่เหมือนกัน
ครับ อ่าใช่
อันนี้คือโจทย์จริงนะครับ
จริงเหรอ
เป็นโจทย์ที่ผม
จริงจริง
แล้วก็คือทำได้จริงคือทั้งนี่ทำได้
ทำไม่ได้จริงๆ
โอ้ผมทำได้
จริง
เอาทำไม่ได้จริงเหมือนกัน
ไม่จริง
<laughs> หมายถึงว่าเป็นโจทย์จริงๆคือผมมานั่งล่างอ๋อคือผมว่าแกะได้แบบอ๋ออ๋ออ๋อมาจากอันนี้อันนี้อันนี้แต่ว่าถามว่าทำใหม่ได้ไหมไม่ได้นะฮะ
อืม
ถ้าได้นี่ไปคณิตศาสตร์โอลิมปิก
ใช่โอลิมปิกเลยมันยากมากใช่ครับแต่จริงๆผมแอบแซวว่า
ไปเลย
you can do it อ่ะจริงๆมันสามารถ can you do it ได้ด้วยนะ <laughs> จริงๆมันสามารถย้ายพจน์ได้ด้วยนะ พอแอบเล่นๆใช่ใช่
อ่ะแล้วซีนที่ทางทีมชอบล่ะคะ
คีนชอบซีนวิ่งครับวิ่งสระน้ำ
อ๋อวิ่งสนาม
เหมือนคำคมตอนจบพูดว่า จริงๆม้าแข่งไม่ว่าจะวิ่งหรือจะอะไรก็ผมรู้สึกมันดูซึ้งดีตอนผมบอกว่าใช้ voice over มันแบบว่ามันดูน่ารักดีเป็นซีนที่แบบว่าซีนจะจบแล้วนะจะจบแล้วนะเรารักกันแล้วนะรักกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
อ๋อ แต่ซีนนั้นเออคือวิ่งหลายรอบมาก
โอ้
กว่าจะได้ภาพอย่างนั้นคือภาพงั้นสวยมากแต่ว่าลงแรงไปเยอะเหมือนกัน
เป็น ใช่ ลงแรงไปเยอะมากเพราะว่าถ่ายแก้เป็นรอบสองรอบเลยใช่
ใช่ เออ ครับผม
ความตั้งใจใครยังไม่ดูไปดูซ้ำ
ใช่ครับใครยังไม่ดูไปดูซ้ำได้เลยครับที่
ต้องดูซ้ำซีนนี้
True Vision Now ครับ
โอ้โห
จริงๆเล่นเป็นคล้ายๆแบบตัวเองกันเหมือนกันเลยนะมีความสนุกสนานมีความแบบนิดนึงคือ
ผมรู้สึกว่ามันคล้ายตัวเองจริงแต่ว่าอย่างที่บอกก็คือมันแบบว่า
อืม
มันมีความยากที่จะเอาตัวเองออกมาให้มันมีมิติ
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่ใช่เหมือนจะสื่อออกมายังไงดีอะไรเงี้ยประมาณนั้น
แต่ก็ดูแบบเข้าขากันดีมากด้วยกันทั้งหมดเลยทุกคน
เข้าขากัน เข้าคู่กัน
ดูแบบสนุกสนานเลย
อ๋อ
เออและ EP ที่วันจันทร์ที่จะได้เจอมีอะไร
ครับผม EP ที่มันที่เราเห็นใน trailer ใช่ไหมครับ
เออ
มันก็จะมีความแบบว่าเริ่มแบบเอ้ยมาวินดูเริ่มยิ้มมากขึ้นมันจะมีคนทำโพลแบบว่า
เออ
EP แรกมาวิน EP 2 EP 3 EP อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่ก็จะแบบประมาณ feel นั้นนะแบบเออก็ยิ้มมากขึ้นด้วยเหมือนกัน
แสดงว่าเลเวลจะเป็นอย่างนี้เลยความยิ้มไหนลองสุดท้ายสิเราจะยิ้มแค่ไหนเออเราจะยิ้มแค่ไหน
EP สุดท้ายนี่คือแบบว่ายิ้มแบบ
อาจจะยังนะ
ไม่ไม่บอกดีกว่าเออให้ไปลุ้นเอาเองว่าจะยิ้มหรือเปล่าเออ
อ่า ใช่ลุ้นตัวเองแบบซีทำแบบซีก็คือแบบว่าซีบอกว่าไงนะจำไม่ได้แล้วถ่ายอะไรไปรอดูพร้อมแฟนคลับรอดูพร้อมทุกคนนี่
ใช่ แต่ผมจำไม่ได้จริงๆ
อ้าว
แบบต้องไปย้อนดูใน trailer อะถึงจะลืมปืนนิดนึง
อ๋อใช่ใช่ใช่อ่าโอเคโอเค
ใช่เพราะว่าคืออยากดูแบบทุกคนไงแบบว่าไม่อยากรู้ก่อนอะไรเงี้ยก็แบบพยายามทำเป็นลืมไปเลยแล้วก็ดูพร้อมกันไปเลยวันจันทร์อะไรเงี้ย
แต่ดูเหมือนแฟนๆเขาดูเรื่องนี้หลายรอบนะเพราะว่าแบบเขาตัดมีมกันมาหนึ่งสอง
เอาจริงๆนะผม
อ๋อ
สาม
รู้สึกว่า
ใช
กันแบบ
่
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มี Easter egg เยอะมาก
อ่า
พี่เสเอา Easter egg ซ่อนมาเยอะมากแล้วทุกคนก็หาเจอกันเยอะมากเหมือนกัน
อืม
อันนี้มาเป็น pattern เมื่อกี้เรื่องรีแวมก็บอกว่าดูสามต้องย้อนไปดูสองของเราก็เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับต้องลองไปดูว่าทำไมถึงเรื่องหูฟังเนี่ยถ้าคนไม่สังเกตก็ต้องไปนั่งไล่ดูใหม่ว่าใส่หูฟังไว้ตลอด
อืม เออใช่มาวินเป็นคนที่ใส่หูฟังไว้ตลอด
อะไรมันจะมี Easter egg หลายอย่างที่ผมที่แฟนคลับเจอกันจะนอกจากเรื่องหูฟังก็จะเรื่อง เรื่องวิธีการนอนเรื่องอะไรแบบนั้น
แต่แฟนๆเขาเก่งมากเลยนะเขาก็เจอเหมือนเขาแบบดูแล้วเขาก็ไปจับจุดว่าอะไรยังไงอะไรเงี้ยเออ
ใช่ ใช่ใช่เก่งมากจริงๆมี Easter egg อันหนึ่งที่อยากฝากทุกคนลองหาเล่นๆกันแล้วกัน Easter egg ที่แบบว่ามีทุกตรงตั้งแต่
ตรงไหน
ตั้งแต่เปิดจนถึงตอนเนี้ยยังมีอยู่อันหนึ่งจนที่แบบว่าทุกคนไม่รู้ทุกคนสังเกตไหมแต่มันเป็นอันที่แบบว่าถ้าเจอแล้วช่วยแท็กมาผมจะไปบอกว่าถูกต้องอะไรครับไม่
อืม
แต่มีไปแล้วใช่ป่ะมีไปแล้ว
ก็ มันมีอยู่เรื่อยๆมีต่อเนื่องเลยครับใช่
อยู่ในนั้น แต่แสดงว่าเราเข้าไปดูยังไม่มีแฟนๆพูดถึงตรงนี้
ไม่มีพูดถึงตรงนี้ใช่ซึ่งคุณ
อืม
แล้ว
รู้ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนั้นแหละครับ
เขาดูไปพร้อมทุกคนไง
<laughs> นี่มันมีเดี๋ยว
เออ จริงเหรอ
หลังไมค์บอกหลังไมค์บอก
หลังไมค์
อันนี้ว่าหลังจากแฟนๆดูสัมภาษณ์นี้แล้วน่าจะกลับไปย้อนดูอีกหลายรอบ
ครับ ใช่
ใช่ใช่
ดูได้เยอะๆนะครับสนุกมาก
เรียกว่าเป็นกราฟพุ่งขึ้นอยู่เหมือนกันนะสำหรับเรื่องนี้
สาธุครับ
ฝากให้แฟนๆติดตามหน่อยดีกว่า
ได้ครับผม ก็
ครับก็ขอฝากมูเตเลิฟนะครับวันจันทร์ครับผมวันจันทร์นี้แล้วเป็นEP ที่3ครับผมก็เวลาสองทุ่มครึ่งเหมือนเดิมครับผมแล้วก็ถ้าใคร ดูก็ GMM 25เหมือนเดิมเนาะ
ใช่ครับ
ครับแล้วก็ True Vision Now ครับผม
ครับผมแล้วก็อ๋อแค่ที่แกงของเรานะครับก็ตอนนี้สามารถดูย้อนหลังได้แล้วนะครับในวิวใช่ครับผมก็
เออในวิว ใช่ใช่
ฝากไปดูกันเยอะๆเลยนะครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับมากครับ
ดูเราดูเงียบๆกันเนาะวันนี้ดูทุกคนดูโอเค
บ๊ายบายไลฟ์